ขึ้นอยู่บ่
อันนี้อัน
วางติ๊บข้าวไว้ในรถเพิ่นติลูก เอ
เอาติ๊บข้าวขึ้นรถ ไผล่ะสิจ่ายเงินติ๊บข้าว เอ็ดบ่
20 บาทนี่
มาเฮาเมือ
เดี๋ยวพ่อหมอสิจ่ายดอกนี่ เอา <laughs> เจ้านี่ เออ
ไปส่งอยู่บ่นี่ เอามาแม่ล่ะ มาเมือนำกัน มาเลย มา
ไปอยู่บ่
ขึ้นรถเลย
รถ รถ
เพิ่นว่าให้ขี่นำกันเพิ่นว่า
ขึ้นโน่นได้บ่ บ่ดี 20 บาท เงื้อ
เพิ่น 20 บาท ตายบ่รถ รถบ่ตาย
ตายเจ็บเลย ตายแน่
ตายอยู่ ตายแน่
เขาขี่ไปสองคน เขาอัด
มาเขาขี่หน่อย ขี่รถเพิ่นคันเดียว 20 บาท ขึ้นได้ ตายบ่
คนละ 4 บาทเนาะ
เอาเนาะ ใกล้ๆ นึง
เมือเลยบ่
ไปเลย ลอยไปเลยเฮา
ไปลอยมาจังเมือ จังมาใหม่
ไปหาพ่อแดง พ่อแดงแฮงโซ่แฮงไอ้เดี๋ยวนี้
เสียใจ
วันศุกร์จะมาส่ง เพื่อนจะไปเล่นปลาสะโด ก็น้ำแสง
เพื่อนที่ไปซีเบสไปนำบ่
เออ เอาไปนำไว้จึงเอิ้น
มีนางรอหาบ่
ตก พาไปเล่นปลาสะโด โอ้ ไฟจอดรถเพิ่นบ่หัก
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ขี่มาจนเบิดทุกคน
ฮอด
โอ้ย ขอบคุณที่ส่งฮอดรถ
ฮอดด่านไทยแล้ว
ผมมีขาดสองขาดตัวบ่ ของเจ้าของบ่ถือเอา
โอ้ย บ่ได้สนใจเลย บ้านนี้ว่าบ่ได้สอน บ่รู้จักกันไม่เท่าเลย
ไป เขาจะขึ้นไปส่ง บ่ได้ซื้อน้ำ บ่ได้ซื้อน้ำ
เพิ่นสิย่างไปส่ง ด่านไทยลาว เตโซ่ติบเขาใหญ่บัดนี้ เมือนำกันเลยเนาะแม่เนาะ
สวัสดีครับแน่ สวัสดีครับกล้องแน่ ครับ สวัสดีครับกล้องแน่เนี่ย
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
ไป อย่าไห้เด้อล่ะเด้อ